아무것도 바꿀 필요 없이 예쁘다고 지금 그 모습 그대로 완벽하다고.
กลับมาเจอกันต่อในช่วง Asian Aholic นะคะ วันนี้เจก็เตรียมข่าวมาอัปเดตเช่นเคยกับข่าวเลิศๆที่เจนำมาฝากกันค่ะแหม่จะเลิศโดนใจคุณผู้ชมขนาดไหน ไปดูกันที่ข่าวแรกกันเลยดีกว่าค่ะ
를 봐, 네 앞에 있는 픽션. 느껴봐, 가슴 속에 my passion. 눈을 떠봐, 여긴 new generation.
หลังจากที่สื่อ ที วี Daily ได้รายงานข่าวว่าความสัมพันธ์ระหว่างนักร้องหนุ่มชื่อดังลีมินโฮและซูจี นักร้องสาวสมาชิกเกิร์ลกรุ๊ปวง Miss A ได้สิ้นสุดลง หลังจากที่ปลูกต้นรักมานานถึง หก เดือน เนื่องจากตารางงานที่รัดตัวจนทำให้ทั้งคู่ไม่มีเวลาให้แก่กัน ล่าสุดทางต้นสังกัดของทั้งคู่ก็ได้ออกมาเปิดเผยถึงเรื่องดังกล่าวแล้วล่ะค่ะ โดยต้นสังกัดของลีมินโฮนะคะได้กล่าวกับสื่อนิวเซนว่า หลังจากที่เราได้เช็คกับลีมินโฮแล้ว พบว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่ยังคงเหมือนเดิม พวกเขายังคงคบหากันอยู่ ทางฝั่ง เจ ว าย พี Entertainment ต้นสังกัดของสาวซูจีเอง ก็ได้กล่าวในทิศทางเดียวกันว่าลีมินโฮและซูจียังคบกันดีอยู่ ซึ่งความรักของลีมินโฮและซูจีมิสเอนะคะได้ถูกเปิดเผยต่อสาธารณชน เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา หลังจากที่มีปาปารัสซี่ถ่ายภาพการเดทของทั้งคู่ที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษไว้ได้ ซึ่งทางต้นสังกัดก็ได้ออกมายอมรับถึงความสัมพันธ์ในเวลาต่อมาค่ะ
어서 내게로 와 널 느낀 대로 난 자유롭게 살아갈래. 난 너와 함께 살아갈래. I will show you love. 可是我没发现，天使降临在身边，第一句台词是哎呦我的天。
อูจุน นักร้องนักแสดงชื่อดัง อดีตสมาชิกบอยแบนด์ไต้หวันวงฟาเรนไฮหรือเฟรุนไฮ ได้รับเลือกให้เป็น brand ambassador ของสายการบินแห่งบรูไนค่ะ พร้อมทั้งยังได้รับรางวัลเยาวชนตัวอย่างจากสุลต่านบรูไนด้วยค่ะ Royal Brunei Airlines สายการบินประจำชาติของประเทศบรูไน ได้เซ็นสัญญากับนักร้องและนักแสดงชื่อดังชาวบรูไนเชื้อสายจีน อูจุน วัย สามสิบห้า ปี ให้เป็น brand ambassador ของสายการบิน โดยทาง Royal Brunei Airlines นะคะได้จัดกิจกรรมรถโชว์ที่เซี่ยงไฮ้ประเทศจีนซึ่งมีหนุ่มอูจุนเดินทางมาร่วมงานด้วย โดยเขาได้แชร์มุมมองส่วนตัวและประสบการณ์การเดินทาง โดยสายการบิน Royal Brunei Airlines แก่ผู้ร่วมงานค่ะ รวมทั้งยังเสิร์ฟความใกล้ชิดให้แก่แฟนๆอย่างเป็นกันเองด้วย ไม่เพียงเท่านั้นนะคะ เพราะหนุ่มอูจุนยังได้รับรางวัลเยาวชนตัวอย่าง จากองค์สุลต่านบรูไนเนื่องในโอกาสวันเยาวชนแห่งชาติของประเทศบรูไนด้วยค่ะ
가워진 눈빛 날카로운 네 혀끝이 난 파고들어 제발 멈춰줘 더는 견딜 수 없어
เจ็ดหนุ่มเดฟวาเรน ตัวแทนวง cover จากประเทศไทยของเรา คว้าแชมป์โลกการแข่งขัน K-pop Cover Dance Festival สองพันสิบห้า ที่ประเทศเกาหลีใต้ได้สำเร็จค่ะ ล่าสุดเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ กันยายนที่ผ่านมา เจ็ดหนุ่มสมาชิกทีม Def Warren ได้คว้าตำแหน่งชนะเลิศการประกวด K-pop Cover Dance Festival สองพันสิบห้า ซึ่งจัดขึ้นภายในงาน Silk Road Culture Festival in Gyeongju สองพันสิบหก ที่กยองจูอาร์ตเซ็นเตอร์ประเทศเกาหลีใต้ได้อย่างสมศักดิ์ศรีตัวแทนจากประเทศไทยค่ะ โดยในการแข่งขันครั้งนี้นะคะ มีตัวแทนวง Cover Dance สิบสาม ทีมจาก เก้า ประเทศทั่วโลก ทั้งประเทศไทย ญี่ปุ่น เยอรมัน ฮ่องกง รัสเซีย จีน และเกาหลีใต้ โดยทีม Def Warren ตัวแทนจากประเทศไทยได้เลือกใช้เพลง My Heart is Beating และ Bad ของศิลปิน Infinite มาทำการแข่งขัน และคว้าตำแหน่งแชมป์มาครอง โดยทีมที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่ทีมจากประเทศญี่ปุ่น และทีมรองชนะเลิศอันดับสองคือทีมจากประเทศฟิลิปปินส์ค่ะสำหรับการแข่งขัน K-pop Cover Dance Festival นะคะ ได้จัดขึ้นต่อเนื่องเป็นครั้งที่ ห้า แล้ว และทีมเยาวชนไทยก็เคยคว้าแชมป์จากการประกวดนี้มาแล้วถึง สอง ปีซ้อนค่ะ นั่นก็คือทีม Lollipop ซี ซี แชมป์ในปี สองพันสิบสอง และทีม Millennium Boy แชมป์ในปี สองพันสิบสาม และเมื่อปี สองพันสิบสี่ ที่ผ่านมานะคะ ทีม Station ไฟว์ ก็สามารถคว้าตำแหน่งรองชนะเลิศมาได้ และในปีนี้ทีม Def Warren ก็สามารถทวงแชมป์กลับมาได้สำเร็จอีกครั้งค่ะ แหมเด็กไทยเนี่ย ถ้าตั้งใจทำอะไร ไม่แพ้ชาติใดในโลกจริงๆนะคะ เจ๊ขอปรบมือรัวๆค่ะก่อนจากกันวันนี้มาพบกับคำคมของเจเช่นเคยค่ะ Never take for granted all the things you have today and most of all enjoy what you have every day อย่าทำให้วันของคุณสูญเปล่านะคะ และที่สำคัญที่สุดจงมีความสุขกับสิ่งที่คุณมีในทุกๆวันค่ะ แล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ หกโมงครึ่งเวลาเดิมนะคะ ทางทีวีดิจิตอลช่องสิบห้า เคเบิลและดาวเทียมช่องยี่สิบห้า สำหรับวันนี้เจและทีมงาน Starberry ทุกคนต้องลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
언제 봐도 참 낯선 여자야. 한없이 긴장시켜 난 자꾸 엇나가 손끝을 스쳐가듯 또 보일 듯 말 듯해. 너란 대답이 이젠 돌아설 수 없어. 나도 날 못 멈춰. 내게 갈게.